น้องหมวยอยู่ที่ไหนนะจังหวัดอะไร มุกดาหารโอ้ย ซอยคะแนนซอยคะแนนซอยคะแนนเด้อ ซอยคะแนนซอยคะแนนเด้อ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  มาไกลแต่เนาะ ซอยคะแนน เด้อแสดงเต็มที่เลย
ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็น จากคนมาตรการนะครับเจ้าหน้าที่อยู่ข้างบนช่วยดูแลหน่อยนะ
ขณะนี้เราเห็นนะคะของมหาลัยพะเยานะคะเป็นรถน้ำนะคะได้นำรถเข้าดับระงับเหตุแล้วนะคะ
เราอยู่ที่จุดแล้วครับจุดที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในอาคารอยู่ โดย เข้าใจว่าคงหลายชีวิตนะอยู่ที่ด้านในอาคารขณะระงับ เหตุที่เกิดก่อนด้านในอาจจะไฟลุกไหม้ขึ้นอยู่ตามลำดับนะ
ขณะนี้กำลังของจากทหารมาแล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังจากทหารนะครับพี่น้อง ทหาร ตอนนี้ก็จะเป็นกู้ชีพกู้ภัยนะครับมาช่วย ทั้งหมดพี่น้องที่ติดอยู่ที่ในตึก
พะเยานะครับ
การแผ่นดินไหวเกิดขึ้น
ที่มา
และอาคารถล่ม มีผู้ได้รับบาดเจ็บและมีการภายในอาคารจำนวนมาก
ช่วยเหลือ ที่นำรถดับเพลิงมาช่วยเหลือ
จึงขอให้กระทรวงได้เข้าไปช่วยเหลือ
โดยด่วนครับ
และมีการเตรียมรถถังกู้ภัยและลำเลียง ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
รถที่มานะครับที่พะเยาก่อนนะครับ
ส่งที่ ต่างๆของ
ครับ ขอรายงานไปยังจังหวัดนะครับตอนนี้ การที่ได้เกิด แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ สิบหกนะครับตอนนี้ เหตุการณ์ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ เหตุการณ์ เราไม่สามารถกอบกู้ได้เนื่องจากมีตึก มีทุบ อาจจะมีไฟไหม้นะครับมีนักศึกษาติดอยู่ใน ตึกไม่สามารถช่วยเหลือได้ตามที่ขอความ
ทหารเตรียมพร้อมแล้วครับที่ รายงานต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อจะเข้าปฏิบัติการ ช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในอาคาร หลายชั้นนะครับ คาดว่า คงจะได้รับบาดเจ็บ อย่างมากมายหลายท่านนะ ตอนนี้พี่น้องทหารกำลังรับ คำบัญชาจาก หัวหน้าและผู้บังคับบัญชาผู้ที่ ดูแลและหน่วยงานต่างๆนะ ครับตอนนี้เรา ทาง อำเภอเมืองนะครับ ได้รายงานและขอความอนุเคราะห์ทางพี่น้อง หน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยทุกหน่วยงานมารายงานต่อ เจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับเพื่อเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังติด อยู่ในอาคาร
ขอให้ชุดปฏิบัติการ ของ เทศบาลตำบลแม่สงนะครับเข้าไป ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในตึกนะครับซึ่ง ตอนนี้คาดว่าจะมีผู้ประสบภัยติดอยู่ในตึกทางด้านทิศตะวันตก ประมาณแปดร้อยร้อยคนนะครับขอให้ ค้นหาให้ทั่วเลยนะครับ
ครับนั้นเป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชา สั่งให้ และพี่น้องอีกหลายหน่วยงานนะครับที่ออกมาช่วย ปฏิบัติหน้าที่ในขณะนี้
ผมนายอภิชาญเมืองมน หัวหน้าชุด ค้นหาและกู้ภัยเทศบาลตำบลหนองหล่มอำเภอดอนคำใต้จังหวัดพะเยาได้นำชุดค้นหาและกู้ภัยจำนวนเจ็ดนาย มาเพื่อค้นหาและกู้ภัยบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ผู้บังคับบัญชาดู
ผมและนักตึกสัญลักษณ์ ได้นำกำลังพล สี่นายพร้อม
นะครับแล้ว ให้นำผู้ป่วยมาที่จุดคัดกรองก่อนนะครับ
ครับนี้จากตำบลแม่ใสหรืออบตแม่ใสนะครับเป็นชุดลำเลียง ให้ไปจอดรับรอที่สนาม รถนะครับสนามที่จอดรถเพราะว่าขณะนี้ มีพี่น้องหลายหน่วยงานเข้าไป ดูแลในตึกผู้ที่ติดอยู่ในตึกนั้นเอาออกมาแล้วท่านชุดลำเลียงมาที่ปฐมพยาบาล อยู่ที่หน่วยงานของโรงพยาบาลนะ อย่างหนัก
ค่ะ ตอนนี้เรามาเห็นอีกด้านหนึ่งด้านหน้าของตึกนะคะ มีรถบันไดแล้วนะคะ รถบันไดเพื่อช่วยเหลือผู้ติดค้าง
พี่น้องจะเห็นอยู่ด้าน ชั้นสูง
ค่ะ
สุดลงไม่ได้
ดาดฟ้า
รถกระเช้ารถบันได
บันได บันไดดับเพลิงค่ะ
ขับบันไดดับเพลิงเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องที่ติดอยู่ข้างบนลงมาล่างอย่างปลอดภัย โดยเฉพาะผู้ที่
ชุดลำเลียงนะครับ ขอให้ไป standby อยู่ด้าน ข้างข้าง ตึกทางด้านทิศตะวันตกนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีผู้ป่วยก็ให้เรียงลำเลียงมาที่จุดคัดกรองและจุด ปฐมพยาบาลนะครับขอเชิญครับ
ครับพี่น้องตำบลคือเวียงให้อยู่ด้านนี้นะฮะเอาชุดรถ ลำเลียงไปอยู่ที่ลานจอดรถ เพื่อรอรับผู้บาดเจ็บ ที่ผู้ไปช่วยเหลือด้านในเอาลงมาแล้วท่านเอามาที่หน่วยปฐมพยาบาลอยู่ด้าน เต็นท์ด้านหลังนะครับ พี่น้อง